มื้อนี้ทุกคนเฮาก็สิมาหาพากินแบบจั่งใดก็ได้จั่งใดก็ได้อื้อ เฮาก็สิมาพาไปขัวหอยเด้อพ่อแม่พี่น้องข้อยเป็นคนถ่ายคลิปครับ ไป ไปขัวหอยแบบจั่งใดก็ได้ เออนี่แม่ เอ้า เบิ่งทางสิไป สามาไกลแท้น้อ ไปพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย ฮ่า นี่ก็ได้
หมาตายหมาเน่า
โอ้
อืม
ว่าอยู่
อืม
หมาเน่า บรรยากาศสวยงาม
แต่มาบ้านดาวนั่นจะมาโศกเขาหนีเอาหยังก่อน
อืม
เล่นแหลมใจที่เสียง
ไป เออหามาแล้ว ไปใน เอฟ ซี ทุกคน การหากินแบบจังได้ก็ได้จังได้ก็ได้ ยูฮู พูดทั้งผี
ตาดีเห็นไว้
นี่เฮาพอกันแล้วอีกที
เป็นตะแกบ
เออ
เอฟซีบ่เดี๋ยวนี้ เอฟซีให้แม่เบิ่ง
มอง บ่แล้วท่าเลยนะการหากินแบบนั้น
หน่วยหน่อยหนึ่ง
ฮะ
อันนั้นมั่วเมาบ่ฮะ โอ้ยฉันหน่วยใหญ่อยู่ดอกเสร็จ
บ่นี่ท่าขุด <laughs> เลี้ยวดินขุด
โอ้ยของแม่บ่ได้หน่วยใหญ่ได้บ่ได้สิบกว่าหน่วยอืม
ว่า นี่
แม่หน่วยน้อยๆนึงเป็นแปรเอ็ดแลดเอ็ดแลดไปจังซั่น
ห่วย
ท่านเจ้าของแล้ว
การขุดกับพระโศกน้ำดิน
เออ
<laughs> โศกน้ำดิน
เดี๋ยวจะทางเวลาสั่งนี้เจ้าของ
ปวดแขนหลายโอ้
แบบว่าอะไรอะโอ้ยการหากินแบบ
แขนกับเพียนเที่ยวเต้เที่ยวโศกจะต้องเสียนอกเสีย
จะได้ก็ได้อี เออ ลาโซบ่สิบ่ได้หยังนะ เป็นการขุดแบบขี้คร้าน
อืม
การขุดแบบ perfect
โอ้ยบ่แม่นเน่าซะบ่นี่
โอ้โห
บ่เน่าบ่ แกะเบิ่งพร้อมบ่อยากมันเน่า
ควายเก็บ
มันเน่าก็บอก
มันมาสีเหน่า
จับแล้ว
นั่นโห
เห็นอยู่
นี่จังน้อยก็สับ
สอบสามผุนแล้วเขาเอาสี่ผุนแล้ว
เนี่ย เออ
เฮ้ยมาเด้อขวัญเอ้ย
นี่พ่อ
แน่
นี่ดิ
หุ่นเออ
กันย่ำหนาว
มันซีเหรอ
กันย่ำฝนนั่นมันสิตกเอาอยู่หูมันหั่น
เอา เอฟซี บ่โอเค
โอ้ยสับอีกจ่อยแม่เอ้ย
ปานนั้นเอาบ่จับ
ผุนมันเป็นน้ำคือไปหาผุนเห็นบ่
แม่
อยู่ในถ้ำมันดูสิเด่นมากอยู่สิ โอ้มีแหลมา เด้อมาพี่
การไม่ออกพุด
โอ้ เห็นบ่กี้บ่
หมอ แม่ นี่
เห็นบ่
มา
เดี๋ยว
ไม่แห้งมาถึงมันมันก็
อืม
จับถึงก็จะนั่ง
อืม
มันยังไข่อยู่ได้ฝนตกมันขัวคอย แน่นอนคือตะกี้ตะกี้เก็บ
อืมจับขึ้นที่นั่นบักหอยกาบมันที่เอานี่ คือแตก
เอาบ่เด้อทุกคน
เออ
เอาเบิดแล้วมันหอดต้มเอาโลด
เอฟซี บึง
มันหอดแล้ว
เก็บ
เออเว้ย
ก็ต้ม คือจับคือแตกก่อน
ปลาเก็บ ปลาเก็บอยู่หลังเขา อยู่ว่าน่ะนำกันคืออันนี้
ยังมีหมาสองตัวกวดเขา
นี่เดี๋ยวนี่เห็นบอกวิธีการนี่บักหอยกาบเด้อนี่บักหอยกาบนี่
ใช่แล้วบอย
นี่นี่หน่วยมันจะมันสิเน่าหรือบ่เน่าล่ะนี่ ต้องเอามาเบิ่งซะก่อน
หัวแตก ภาษาอีสานเขาว่าหัวแตก
โอ้บ่เน่า
เห็นตัว
บ่เน่าก็จังเอามัน
อยู่ในนี่กล่องแบบแบบงามเลยแสงมันดี
โอ้ หัวแตก
อ่ะ
อืม
มาท่านเพิ่นยังเว้าอยู่
ปลาเก็บ
อันนี้เด้อเพิ่นว่ากำลังว่าสิเว้าอย่าเว้านะพอรัดค้อนเพิ่นก่อน
อ่ะเออเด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 
จักอยู่ว่ะ เพิ่นยังเว้าอยู่จักอยู่จักอยู่
นี่ดิ
เก็บเอา
สงสัยลืมครับ เอฟ ซี
เก็บบ่เบิด
อากาศกำลังว่าสิว่าหื้อนั่นล่ะ นะจักดีจริง
กดแล้ว
ถ่ายแต่โทรศัพท์เด้นี่เอาเอาเบิ่งคือวิธีการบักหอยกาบเอาเอาเสี้ยนติ้วเบิ่งเด้อหุ่นเสี้ยนติ้วหาบักหอยกาบเอา เคลียร์ไปเอาพอแล้วหน่วยหนึงน่ะบักหอยกาบเพิ่นตัวหั่นเอานั่นล่ะ
ได้ นี่โอเค
นี่บักหอยกาบเพิ่นนี่
ไม่ใช่ที่ไม่ใช่บัน
เอาถิ่มาเป็นแปลนสิสิเก็บดอก เคลียร์ไปถิ่มาเป็นแปลนสิ
อ่ะ
นั่นแหละเคลียร์ไป
ให้เห็นหมดตัวแล้วไม่รู้ไม่โอ้
เอาให้
จะไปไกล
เอาให้เห็นเบิดตัวว่าซั่นบัดเอา
เออเห็นค่ะผู้จับเป็นเลย
อืมพ่ออีกแล้วพุ่นน่ะบักหอยกาบพุ่นพุ่น โอ้ยกินบักหอยกาบอะบาน อืม
โอ้
บักหอยกาบพุ่นเอา
อืม เอาได้ได้งามๆเนี่ย
เฮียเอางามมันจังบ่แตกอืม
โอ้
พุ่นเห็นแล้วพุ่น
หลอกหลอกแล้วไม่ได้
อืมโยนมาหมองนี่ละหมองเป็นแปลนนี่
อีกสองแล้วเฮาก็ดี
พูน
พี่ดิสาเลย
พูนบักหอยกาบพูนได้สามแล้ว เห็นไปหันละนี่นี่เห็นอยู่ เห็นอยู่ดอก
นี่มา
อืม
ใต้ส้นเฮากับพระนี่ไปเนาะ
อืมเคลียร์เบิ่งเคลียร์ไปเรื่อยๆพูน
ใต้ส้นก็มีคือเก่าเพราะเขาลงมาขามส้นมาอยู่ หายเติบอยู่สัก
มันถือคู่มันก็สิได้มีหลาย
หมองนึงมันเหลืออยู่หมองนึงเขาบอนนี่
หน่วย
เขาบกวด
ฮะ
สามสิบกูหน่วยเลย
อืมมันเป็นหู
หมองเดียว เพิ่นป้าถิ่นไง
นั่นแหละ อืมคันมันเป็นหู
เออ เมื่อเอาไม้ตัวนี้
มีอยู่เรื่อยๆอยู่ดอกเขาเจ้าก็ว่าเท่าไหร่ดอกถ้าเขาเจ้า
ว่าเขาปวดเขาเด็ก
บ่แม่นเด้คันมันเจิมหูมันมันอันนั้นอยู่เด้
มีหูมันมีหู
เขาปวดแล้วนี่
เออ
มันดอกมีหูมีหมูตายมันน่ะ
มันเป็นหูมัน
เขาปวดแล้วได้นี่
แม่นดอก
คันเขากวดแล้วมันสิบ่ค่อยมีปานใด
เออกวดแล้วก็บ่เท่าไหร่ดอกบ่เอาเท่าไหร่ดอกเขาเจ้าเอาแต่พอเด็กกินเขาเจ้ามาหาสอนหลายกว่า
นั่นเด้หน่วยนั่นบ่แม่นบ่อยู่นี่
เพิ่นเบิ่งเสริมเขาเจ้า
เออ
หาชื่ออยู่
โยนมา
มันบ่โศกคือเฮาดอก
อ่ะ
เออ
ตู้ที่ดินชายมันมันแบบอันนี้
ฮะ
เอา
จังได้ก็ได้
เอาคือเฮานี่แบบดับ
พูนเอาเบิ่ง
มาดิ
อืมวิธีการหาบักหอยกาบ ยามอืม ยามแล้งนั่นพ้ออีกแล้วพูน
โอ้
นี่ดิ
อืมพ้ออีกแล้วพูนอืม
โอ้ยเสียงอันนี้พ่ออีกแล้วนี่คุณ
บอกให้มี
เสี้ยนติ้ว เสี้ยนติ้วมาหอหาบักหอยกาบ
บอกให้มี บอกให้มีรุ่น เจออีกแล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้ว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 
ฟ้อนซะก่อนที่บ้านนี่ฟ้อนไปฟ้อนมาบัดหลงหม้องมันจักอยู่ไสเพิ่นว่า
พ่อนี่เด็กว่ามันไหนอยู่บ่
แม่นแม่นขี้ขูดเบิ่งมันดังแก๊กโลดดอก
เอาไหม บ่แม่นตัวละ
อืม
หาไปหามาพอแต่หอยเน่า
แม่น
อืม
นี่นี่บ่แม่นบ่
นี่
นี่สอง
บักหอยยาวน่ะ
เอามาเที่ยว
คันหูหนึ่งสองสามตัวนี่ก็ยังถือว่ามีอยู่ดอกซ้ำนะ
มันแตกแล้ว
โอ้จักอยู่ไสล่ะทิ
โอ้ยมางามตัวไปตื่น
ท้ายดนอยู่บ่เสี้ยนติวบ่ได้เก็บบักหอยเลยเด้บาน
เออพ่อแล้วล่ะ
อืมพ่อบ่
เดี๋ยว
นี่
มันก็มันเลาะเงา
พี่ พี่ผลงานพี่
อืม
อืม
โอเค
กินข้าวมันอยู่เลย
ไปกันต่อ เอฟ ซี ไป เบิ่งทางสิไปสมไก่แท้เนาะ เบิ่งที่ละทางข่อยสิไปเบิ่งเด้อ แม่งเอ้ย ยั่วไทยจำปน ไทยซาลาเปา ฉันตอนอนุบาล หาหอย
ถ้าทายก็กลัวก็เอเรื่องเนี่ยลูกไปหันหอดหน้านี่ลวงมันก็สิเบิด
อ่ะ ไม่เอา
อย่างว่าทั้งเท่
นี่ปลาแขก
เออแต่หาอุดก็ทั้งไก่อยู่เด้
คนแรกเป็นปลาแขก
เขาก็พอได้อยู่ทั้งเท่งก็ดี
พูดยัง กระน้ำใจ
เขาเอามันมาสา
เออสองพ่อ เจ
บ่ทันพ่อ็บอกหอยกาบอยู่
ด
คนขวดแม่เด้อหยัง
จะเอาแล้วนะ
อืม
ร้อนก็ยังอยู่ดอก
คนเสีย
พออยู่มีแหละ
พ่ออยู่ตรงนั้น
มันพอได้อยู่ดอกสามสิกินนี่พอได้อยู่
นั่นอยู่
อืม
คือสิบ่หมานเพิ่นบ่บาดพ่อคนเอา
อยู่ไส
มันเป็นน้ำคน
จักมันบ่ทันพ่ออยู่
โอ้ ว่าพอแล้วคุณน่ะยังพออยู่
บ่เลยมันคนเกลือแล้วหมองเห็นห้อยก็ห้อย
อืมก็ว่ามันซื้อที่บ้านคือแค่หอยเดี๋ยวมาจับ
โอ้ยซกเอาให้ได้หลาย
มันคือที่อีก
ปวดแขนอีหลีเด้อเดี๋ยวนี้
โอ้ว่ามันอีบัดนี้มากระจก คนนี้ต้องมากระจกตัวนั้น <laughs> มากระจกตัวนั้น อืม
เดี๋ยวไม่พอกินนะ
<laughs>
เดี๋ยวไม่ได้กินแล้วนะจ๊ะ เพราะตอนนี้มันลงเริ่มลงเลิกแล้ว
เกือบ โอ้มากระจกเกือบผู้ชายมากระจก
ขุดเอาโลด
ที่จอมยุทธนะ
<laughs>
กระจกขุดเอาโลด
สาวอีกแล้ว
โอ้ยบักหอยกาบ
คือจอมยุทธนะ แต่ละมือแต่ละเว้นนี่
หามันยาวแน่อยู่ไสล่ะ
ศึกคนศึกทยายุทธ วิทยายุทธหยังมาติ วิทยายุทธไม่เก่งขี่
คนเกลียแน่แล้ว
<laughs> ตอนเที่ยงแล้วไปเก็บบักหอยก่อน
สามดอกไปสามดอก
โอ้ยมา คนเบิ่งเบิ่งทางสิไป สามาไก่แท้นอ ไปสิ เรากับคุณแม่สายสมร <laughs> ไปนะ เดี๋ยวแม่นี่เขียนได้ แม่กูเกิดมา วันนี้เรากำลังย่างเดินไทยจำปน บอกภาษาอีสาน บอกอีสาน เบิ่งเบิ่งทุกคน ค่ะ และ ฮอดตอนนี้ก็ลอยเบิดแล้วตายบ่ตาย สัตว์ โอ้ ไปแข่งยกล่างสุด โอ้ เหนื่อยจังจะฟังเสียง โอ้ย เออเมื่อยอีหลี เอฟ ซี เมื่อยจังฟังเสียง เมื่อยจังอยากฟังเสียงหวานจักหน่อยบ่นะซอยโทรหาแหน่เด้อ
โอ้ให้หน่อย
บอกที่เคยเรียกเบอร์อยากให้เธอเบิ่ง
ตามนี้เด้อ
เบิ่งทางสิไปโยฮู Let's go
เดี๋ยวนี้
เออ เออเออ มีไหม ไปได้บ่วะ เออ เออ อิหยังมาหัดคอกูวะ เออ เออ ไป ฟังจักหน่อย เหนื่อยจังอยากฟังเสียง Let's go ตาม อืม
ไม่มีที่
เธอลงมานี่ กูสิไปจั่งใดวะ โอเค เออ โอ้ยตาย เหี้ยตายคัก
นี่เราต้องใช้วิชา
ลุงยี่สิลงแล้ว
นี่คือจอมยุทธดิ
ใส่ข้าตัวเบา
แต่ละมือแต่ละเว้นเฮา คนวิชาอาคม
ตายตาย
พญายุทธ
ลงตัวนี้เลยบ่ อุ้ยลงบ่ได้ดอก
ไปดูพระตาลงคุณ
จั่งใด
ลงคุณ
ปัด เบิ่งลุงเรา สิลง ได้บ่เนาะ ได้บ่เนาะ โดด
คุณลงให้คุณมันจงบ่ทัน
หนึ่ง
รอเทียงคุณ
ตอนนี้กำลังโดดครับ ได้บ่เนาะ ลงได้เว้ยยัดเข้ โอ้ยสิลงจั่งใดวะ สิลงทางนี้ล่ะ ผูกเกือบก่อน แต่สิลงทางลุงอีลงนี่ล่ะ
จะจะคุยบอก ปล่อยไปลงมานี่
อืมโอ้ตาย จับ นะจับโทรศัพท์ให้หน่อย
ไทยบน
เออถ่ายก็ได้ ถ่ายคอนลงสิยากเย็นเลย
ถ้าต่อไปอยู่บนนี่
บ่บ่ถ่ายเลย
มา
เอา
นี่คือจอมยุทธ นี่คือจอมยุทธลิงกัง
ทางเดลง
อยากโดดกระโดด นี่คือจอมยุทธฝึกวิทยายุทธมา หลายฟ้าหลายปี
ต้องบ่โดดดิ
จอมยุทธไม่แกล้งขี้นี่
โอ้ยลงยากที่ว่าผลงานของผลงานอยู่เฉยเยี่ยมบ่ได้เห็นหยังมาแต่ถ่ายรูป
เรียบร้อย
ผลงานครับพี่ ผลงานเด้อพ่อแม่พี่น้องดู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  ฟื้ ถือกระนักบังแม่ง อ่ะ ผลงาน ผลงานเด้อผลงาน ถือไป ไป ทุกคนวันนี้พ่อซ้ำนี่เมื่อยแล้วไปแล้วทุกคนบ๊ายบายกลับบ้านเดี๋ยวขึ้นหลุมให้เบิ่งทีหลังเลยครับสาธุบ๊ายบาย พอเลยเด้อพี่น้องถ้าชอบกดกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในเด้อว่ะบ๊ายบายไปเจอกัน อี พี หน้าเด้อเดี๋ยวสิพาไปหาหยัง ไปก็ได้บาย วันนี้เราก็กลับเด้อ กำลังย่างเมื่อครับ เดี๋ยวเราสิย่างมาขึ้นรถอยู่หม้องทางนะครับ แล่น อยู่คู่ อ่า เป็นไทยแล้วเว้ยเมื่อ ไปได้แล้วบ๊ายบาย เป็นได้แล้วเว้ยเมื่อเมื่อ
เอาเสียงคือเสียม
เชื่อเสียงโอเคบาย